ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคนดูทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวสกิน เอ็ม หกสิบ นะครับสกินนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะ อัตราค่าสถานะปืนของเขานะโหบอกเลย ท่านผู้ชม ลบลบอัตราการยิงหนึ่งนะครับแต่แม่นยำสองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะดีสำหรับท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับวันนี้ผมจะไป ลืมใส่สกินปืน อ๋อใส่แล้วนี่ว่ะท่านผู้ชมเริ่มหลอนแล้วนะครับ ไปรีวิวในโซนฟรีสไตล์เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go เลยครับ ต้องใส่ต้องใส่ stack สาม stack แล้วนะครับเป็นปืนสาม stack นะท่านผู้ชมนะ เอามาเกินนะท่านผู้ชมนะ scope ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะอย่าลืมนะถ้าใครลืมก็ เออเจริญนะครับ แต่ผมว่าคงไม่มีใครลืมหรอกครับท่านผู้ชมนะ คนที่ลืมน่าจะเป็นผมมากกว่านะครับ พร้อมแล้วก็ไปเลยครับ let's go นะครับเดี๋ยวผมจะไปรอรับอยู่ มาถึงก็ตายเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ ไม่โดนหัวสักทีนะครับท่านผู้ชมนะผมรอตั้งนานแล้ว เข้าหัวไปร้อยสองนะครับ แม่งอัดตัวผมสยับเลยนะครับท่านผู้ชมนะ อย่าให้ผมอัดตัวเขาบ้างนะครับท่านผู้ชมนะเขาจะร้อน ร้อนร้อนหัวแล้วครับเปล่าครับร้อนตัวนะครับ คราวนี้ผมไม่พลาดนะท่านผู้ชมนะ ผมไม่พลาดนะคราวนี้เข้าหัวไปสองเม็ดนะครับคนละเม็ดนะครับ ผมจากนั้นผมผมก็เลย อัดตัวเข้าไปนะครับหนึ่งตัวนะครับเข้าไป อุ้ยสองเม็ดเลยนะครับท่านผู้ชม หัวอีกหนึ่งเม็ดนะครับท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมก็ ฝากกดไลค์นะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชม พี่จะบอกแนะนำเทคนิคนะครับอย่างอื่นนะครับวางเป้านะครับวางเป้า วางเป้าแล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะ คือมันจะเข้าหัวให้ท่านผู้ชมเลยนะครับ เม็ดสองเม็ดก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นไหมผมผมวางเป้า วางเป้าแล้วก็งัดนะครับงัด งัดจะงัดแรงนะครับงัดเบาๆนะครับ ได้ท่านผู้ชมก็จะได้ความรู้ไปเยอะเลยนะครับสำหรับผม ที่ผมให้ท่านผู้ชมไปนะ ถ้าใครแบบงัดหัวเป็นแล้วก็แล้วไปนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าใครยังงัดไม่เป็นก็มาดูเทคนิคผมได้นะครับ ผมบอกไปแล้วนะครับ มีคลิปนี้แหละมั้งที่มีสาระนะครับท่านผู้ชมนะ น้องผมมันสอนผมมานะครับท่านผู้ชมนะให้ว่าบอกว่าให้วางเป้านะครับวางเป้าแล้วก็ ลากลากขึ้นนะครับงัด ตอนแรกผมก็อัดตัวสยับเลยนะครับตอนแรก พอน้องผมมันบอกไปเท่านั้นแหละโอ้โหผมเนี่ยแบบเข้าหัวรัวๆนะครับท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับใครชอบนะครับเกี่ยวกับเทคนิคยิง เอ็ม หกสิบ นะครับก็งัด งัด งัดอย่างนี้นะครับแล้วมันจะเข้าหัวนะงัดไปเรื่อยๆนะครับ วางเป้าก่อนนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่วางเป้าก็ชิบหายเลยนั่นน่ะ เข้าตัวเต็มๆนะครับมันไม่เข้าหัวนะแต่มันเข้าตัวแทน ก็บ๊ายบายนะครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าโทรศัพท์เล่นง่ายกว่าคอมนะครับแต่ที่ไหนได้ไม่จริงนะครับ คอมเล่นง่ายกว่าโทรศัพท์แห่ ก็บ๊ายบายครับคลิปนี้สวัสดีครับ